สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอ้ายอุ้ม JO2 Official นะคะมื้อนี้ก็ได้เฮ็ดตามคำขอนะคะ จากพี่น้อง FC แฟนคลับนะคะ บอกว่ามาถ่ายเวทีแน่ นั่นก็คือเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองนะคะ พี่น้องตอนนี้นะคะ ตี 2โดยประมาณกำลังสิตี 3ค่ะน้องอุ้มก็เสร็จภารกิจจากสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินเรียบร้อยนะคะพาพี่น้องมาเบิ่งโอ้เพิ่นกำลังตั้งเวทีค่ะ พี่น้องค่ะกำลังตั้งเวทีนะคะค่ะพี่น้องสุดปึ๊บปึ๊บปึ๊บบ่ทันได้เสร็จเรียบร้อยดีปานใดค่ะอุ้ยแสง เดี๋ยวน้องอุ้มขอปรับแสงแป๊บหนึ่งแสงเยอะนะคะ เพราะว่าอยู่ใต้หลอดไฟนะคะสิค่ะ สวยงามมาก ๆ เลยมื้อนี้ก็พ้อกันกับพ่อครูน้อยค่ะ JO1 แล้วก็ทีมพี่ๆนะคะ JO1 JO2 ด้วยนะคะที่เซเว่นนะคะ คลิปก่อนหน้านี้นะคะฝากพี่น้องรับชมนำแหน่เด้อค่ะโอ้มาจอบมาจอบพี่น้อง <laughs> มาก็มาดึกคักโอ้โฮนะคะโอ้เพิ่นกำลังไลฟ์สดเรียงแถวกันไลฟ์สดพี่น้อง JO1 JO2 นะคะ ในมุมฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวซูมให้พี่น้องเบิ่งซูมได้บ่น้อนะคะโอ้ซูมไม่ได้ น่าจะเป็นเพราะว่าน้องอุ้มถ่ายกล้องหน้าก็เลยซูมไม่ได้นะคะนี่พี่น้องค่ะโอ้โฮแสงอาจจะย้อนจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องตอนนี้ก็ขึ้นโครงนะคะขึ้นโครงไว้นะคะอืมถ่ายได้ไหมคะ ถ่ายน้องได้ไหมคะสวัสดีค่ะ
ค่ะเร็ว
อุ๊ยป๊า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 ได้ยินแต่เสียงป๊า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 ใครเอ่ย ใครคะเนี่
สวัสดีค่ะ
ย
น้องอลิสค่ะสวัสดีนะลูก
น้อง อลิส
จ้าสวยก่อนจ้าสวย
สวัสดีค่ะอู้ป๊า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 ว่าซั่นโอ้อายุกี่ขวบแล้วคะ
เออ ขวบ 7ขวบ8 เดือนค่ะ
อืม
ป๊าป๊า
จ้ะ
เออป๊าป๊าทำงานอยู่
ป๊าป๊าป๊าเพิ่นว่าโอ้กองเชียร์กำลังใจนะคะเนี่ยกำลังใจตัวน้อยๆนะคะ
ค่ะ
ได้ยินแต่เสียงป๊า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 เพิ่นว่า
ของเอิ่นพ่อ
<laughs>
ป๊าป๊า
โอ
เออป๊ายังไม่ว่างลูกป๊าทำงาน
๊ย น่ารักน่าชังจริงๆเลยนะคะ
เปื่อนเปื่อนดีจับ
เอ๋ เพิ่นเบิ่งให้กำลังใจคุณพ่อ ให้กำลังใจคุณพ่อ
ป้า
จ้า
เออรู้แล้ว
ป๊าป๊า ป๊าป๊าชื่ออะไรคะป๊าป๊า
ปลามอสค่ะ
ป๊ามอส
มอส
โอ้มอส
เออมอส
โอ๊ย
มอส
พี่น้องคะ มาเป็นตาซังคักแน่แท้ แน่ เหมือนน้องมีรักยิ้มเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้ ยิ้มให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ยิ้มหวานลูกยิ้มหวาน
ยิ้มหวาน
ยิ้มหวานพี่ดูก่อน
<laughs>
อ่ะยิ้มโชว์หน่อยเร็วยิ้มโชว์ยิ้มหวานนู่นนู่นนู่นกล้องอยู่นู่นอ่ะยิ้มนะ
น้องมีรักยิ้มอ้าวมีรักยิ้มด้วย
ยิ้มโชว์เร็ว
โอ้ย พี่น้องคะ
เออนั่นแหละ
ว้ายตายแล้ว ตายแล้ว ยิ้มกระชากใจ
<laughs> ตบมือเก่งมาก
โอ้ เป็นตาซังค่ะพี่น้องคะ เนี่ยเบิ่งแน่เบิ่งแน่ เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่
ตบมือไปเร็ว
บ๊ายบาย
ตบมือไปหน่อย
เอาโบกมือโบกมือหน่อยเร็ว
เออ
โอ้โฮ ไม่ง่วงเหรอคะเนี่ย หรือว่านอนเยอะแล้ว
นอนเพิ่งตื่นค่ะ
อ๋อ นอนเพิ่งตื
นอ่นเพิ่งตื่นกัน
น อื้อฮือ เสียงแจ้วๆเลย นอนเพิ่งตื่นด้วยนะคะ น้องอาชิใช่ไหมคะ
น้องอลิส
อาริส อ๋อ ขอโทษทีค่ะ อาริส น้องอาริสนะคะ อาริส อาริส นะ ลูกป๊าป๊า ป๊าป๊า ป๊าป๊ามอส
ปลามอสค่ะ
ป๊าป๊ามอส <chuckles> เพิ่นให้กำลังใจคุณพ่อ
ป๊าป๊า
พู้นน่ะพี่น้อง
ป๊าป๊า
จ้ะ
เออ จ้า
ไหนป๊าป๊าอยู่ตรงไหนคะ ป๊าป๊าทำอะไรไหนเห็นป๊าป๊าไหม เอ๊ะ ป๊าป๊าอยู่ตรงไหนเนาะ เห็นหรือเปล่า มองเห็นป๊าป๊าหรือเปล่า
<laughs>
โอ้ พี่น้องคะ เพิ่นตั้งใจเบิ่งแรงๆ เห็นหรือเปล่า เห็นป๊าป๊าหรือเปล่า
เออ
เอ๊ะ ว้าย ยิ้มไหมพี่น้องคะ โอ๊ยๆๆ โอ๊ย มีรักยิ้มด้วยนะคะ อาริสน่าชังมากเลย พู้นน่ะ พู้นน่ะ
แม่ปัด
อืม
แม่
จ๋า
อือ
ไป
จ๊ะเอ๋
อย่าออกไปเยอะตีลังกาลงนะลูก๋
จ๊ะเอ
อย่าออกไปเยอะ ตีลังกาลงเลยนะ
เล่นกล้องด้วยนะคะทุกคนค่ะ เล่นกล้องด้วย จ๊ะเอ๋
ป๊า
ป๊าป๊า นอนตื่นแล้วเสียงใสแจ๋วเลย ตัวน้อย ตัวเล็กตัวน้อย
เดี๋ยว
เออแจ๋ว
แจ๋วเลย
แจ๋วเลย
เสียงแจ๋วเลยจ้ะ
ว้า
เสียงแจ๋วเลย เอิ้นหา อั่น ป๊าป๊า ป๊าป๊า เพิ่นเอิ้นหาพ่อเพิ่นพี่น้องคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ป๊าป๊า
ส่งจุ๊บ
อุ๊ย เอ
แม่แม่ ป๊าป๊าแม่แม่ป๊าป๊า
อ ป๊าป๊า ป๊าป๊า อือ อุ๊ย น่ารักน่าชังจริงๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องคะ เพิ่นกำลังตั้งเวทีค่ะ กำลังตั้งเวที <chuckles> นะคะ <chuckles> พี่น้องค่ะ โอ้โฮคนเยอะมากๆเลยนะคะเนี่ยขนาดว่า ตั้งเวทีหรือว่าทั้งทีมงานนะคะแล้วก็พี่ๆยูทูบเบอร์นะคะเหล่าบรรดายูทูบเบอร์พี่ๆ J1 JO2 นะคะและทีมเบื้องหลังนะคะโอ้โฮสุดยอดสุดยอดมากๆเลยค่ะ โอ้โฮรถเยอะมากๆเลยทุกคน นะคะ คือตอนนี้ก็หมอกหนามากๆเลยนะคะก็เลยใส่เสื้อแขนยาวใส่หมวก นี่เลย อะเดี๋ยวพาพี่น้องย่าง ไปหาพี่ๆ JO1 JO2 ไปจอบจักคราวก่อน นี่มันจะไปจอบ สักหน่อย ไปนำกัน แสงมัน โอ้ โอ้มีแต่คนไลฟ์สดเลยตอนนี้ค่ะนี่เราจะไม่เข้าไป นะคะเดี๋ยว ย้านรบกวนเพิ่น อาจจะภาพมืดนิดหนึ่งน้องอุ้มก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ภาพอาจจะมืดนิดหนึ่งเด้อค่ะน้องอุ้มใช้กล้องหน้าถ่ายนะคะพี่น้องค่ะ อา นี่ค่ะพี่ๆ JO1 JO2 นะคะ พี่ๆ JO1 JO2 นี่ก็ นั่งเรียงแถว มีอุปกรณ์ครบไม่ว่าจะเป็นขาตั้งกล้องเก้าอี้ power bank นะคะโอ้ สุดยอดสุดยอดค่ะพี่น้อง เพิ่นเชื่อมอิหยังน้อเทิงเวที เอาพี่น้องคะฝากตอนพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนบรรยากาศ บ่ทันได้ เจาะลึกเข้าหน้าเวทีนะคะก็ ประมาณนี้ซะก่อนสำหรับคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้อีหล่านำแหน่เด้อฝากกดติดตามนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ